พระคาถาหัวใจพระภูริทัต ปรินิวา พระคาถาหัวใจ ปฏิสังขาโย จิปิเสขิ พระคาถาหัวใจแก้วแปดประการ มิถิญาโณ พระคาถาหัวใจนะโม นะวะอัสสะ พระคาถาหัวใจนิพพานสูตร พุทธิจติ พระคาถาหัวใจตรีนิสิงเห สชะตะตรี พระคาถาหัวใจกุศล นะมะกะยะ พระคาถาหัวใจสมาส สิริสโต พระคาถาหัวใจสังเค นะสะมิเห พระคาถาหัวใจนิพพาน สีวากุฏฐะ พระคาถาหัวใจการกะเมธะ พระคาถาหัวใจวิปัสสี สขิสปิ พระคาถาหัวใจพระนิพพาน สิวังพุทธัง พระคาถาหัวใจจังงัง กะระสติ พระคาถาหัวใจแก้วสามประการ นะกะระนะ พระคาถาหัวใจอิทธิฤทธิ์ อหังนุกา พระคาถาหัวใจสัมพุทเท สะทะปะโต พระคาถาหัวใจแคล้วคลาด อหันติโก พระคาถาหัวใจพานยักษ์ กะยะพะตัง พระคาถาหัวใจพระศรีสักยมุนี ปภาปภกะ พระคาถาหัวใจพระศิวลีนชาลีติ พระคาถาหัวใจพระกัสสปะ กะระมะถะ พระคาถาหัวใจพระคุณ ภุโมยะโลนะโร พระคาถาหัวใจพระเตมี กะระเตจะ